อย่างก็เป็น วัตถุสิ่งของ บางอย่างก็เป็น นามธรรม เป็นประโยค เป็นวจีกรรม ที่มีอานุภาพ ไล่ความชั่วความทุกข์ ออกจากจิตใจได้ เป็นประโยค วงเล็บคาถา เป็นประโยคที่เป็นมงคล เป็นคำสุภาพ เป็นคำจริง คำสุภาพและคำจริง คำสรรเสริญ สิ่งที่ถูกต้อง คำประเภทเหล่านี้ ประโยคเหล่านี้ ถือว่าเป็นคาถา ที่มีอานุภาพ เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าขลัง จะขลังหรือไม่จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ อยู่ที่ว่ามันออกมาจากผู้ใด ถ้าออกมาจากผู้ทรงศีล ผู้ไม่ทำชั่วทำบาปแล้ว เป็นพวกโยคีฤาษีดาบส นักพรต นักบวช เราไม่ใจแคบแต่เฉพาะว่าพระ ภิกษุในพุทธศาสนาหรอกนะ ใครก็ได้ ลัทธิใดศาสนาใดก็ได้ ถ้ากล่าวคำเช่นนั้น มีอานุภาพด้วยกันทั้งสิ้น บริสุทธิ์จาก จิตจากใจออกมา ไม่ใช่เป็นมายา แกล้งกล่าว แกล้งกระทำ มีหวังลาภโลภ กิเลสแอบแฝง นะ นั่นคือ นัยยะหรือว่าความหมายของคำว่า ศักดิ์สิทธิ์ นะ ฉะนั้นใครที่ตื่นขึ้นมา เช้ามา ได้ยินได้ฟังซึ่งคาถาเหล่านั้น จากผู้บริสุทธิ์ ในจิตในใจทั้งหลาย ก็ถือว่าได้ทำความดี ถือว่าเป็นมงคล หู ถ้าได้เห็นด้วย อย่างเราได้เห็นผ้าเหลืองผ้าขาวสมณะพระ แม่ชี เห็นโยคีฤาษียุคนธร นะ ถือว่าได้เห็นด้วย ทั้งได้ยินเสียงทั้งได้เห็น กิริยา อาการ ทั้งหลาย ถือว่าเป็นมงคลหูมงคลตา ถ้าได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วเกิดความอิ่มเอิบปิติใจ ก็เป็นมงคลในใจแล้ว นั่นแหละ บุญเกิดแล้ว บุญสำเร็จขึ้นในใจ มันลากไปที่หู มันลากมาจากตา เออ ภาพนั้นมีอานุภาพเสียงนั้นมีอานุภาพทำให้ใจเบิกบานได้หดหู่อยู่ ห่อเหี่ยวอยู่ซึมเศร้าอยู่ ตรอมตรมอยู่ หายได้ เออหายได้โดยวิธี ธรรมชาติเหล่านี้แหละ มันว่าถ้าเราสามารถหาเสียงหาภาพที่เป็นมงคล ดูอยู่ได้ฟังอยู่ได้ เป็นปกติเป็นประจำ อยู่เนืองๆ มงคลย่อมเกิดขึ้นบุญย่อมเกิดขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ย่อมเกิดขึ้น แก่เจ้าของหูเจ้าของตานั่นแหละ เจ้าของใจ เนี่ยถ้าใครเกิดมาชาติหนึ่งได้ใช้ชีวิต โดยมีความ ผูกพันเกี่ยวข้อง อยู่เนืองๆกับสิ่งที่กล่าวไปแล้วนี้ ถือว่ามีบุญแล้ว เป็นผู้ประเสริฐ ในแดนเกิดแล้ว ได้แดนเกิดที่ประเสริฐเอองั้น งั้น สิ่งที่ควรจะแสวงหา คือสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลาย มันจะหาได้จากที่ไหนด้วยวิธีใด อันนั้นแล้วแต่เจ้าของจะศึกษา เจ้าของจะใคร่อยากรู้ใฝ่ศึกษาหรือไม่ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีเวลา ไม่ว่าง อ่ะถ้าเข้าใจแล้วไม่มีเวลาไม่ว่างก็ยังดีอยู่นะ ที่น่าสงสารที่สุดคือพวกที่ยังไม่เข้าใจเลย ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยในชีวิตเนี่ย ในวันหนึ่งคืนหนึ่งอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ที่สุดที่ควรจะได้กระทำเนี่ย ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้จัก อืม จอคอมพิวเตอร์มันแย่งไปหมด เออ จอโทรศัพท์มันแย่งไปหมดเลย ไม่มีมุมให้ฉุกคิดถึงตรงนี้เลย อันนั้นก็ถือว่าอาภัพ ภาษาโบราณเรียกอาภัพ แสดงว่าวาสนาน้อย อืม มีบุญน้อย จึงไม่ให้ฉุกคิดไปในเรื่องที่มันเป็นมงคล หรือว่าเรื่องที่ควรจะรู้ เอาละ รับพรเป็นภาษาบาลี อรรถาธิบาย ให้ฟังเพื่อต้องการจะได้เห็นความสำคัญหรือว่า คุณงามความดีที่ตัวเองได้กระทำแล้วนั้น ว่าลึกซึ้ง ว่าจริงว่าตรง จะได้ตั้งใจที่จะรับ และอยากที่จะกระทำให้ตลอดชาติอย่างยิ่ง หลวงพ่อจะกล่าวเป็นภาษาบาลี เราก็นึกเป็นภาษาไทยผลแห่งความดีนั้น หนึ่งได้แก่เจ้าของเองที่กระทำสองเมื่อได้แล้วอย่าเก็บไว้เองต้องยกให้ผู้อื่น บุญไม่ได้มีไว้เพื่อเก็บให้ตัวเองนะ บุญมีไว้เพื่อให้ผู้อื่น เออตรงนี้จะต่างกับทรัพย์ทางโลกหน่อย ถ้าทรัพย์ทางโลกเรามีให้เก็บเอาไว้เอง ส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้ผู้อื่น ส่วนหนึ่ง แต่บุญนี่ไม่เลยนะ ส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ตัวเอง ไปให้คนอื่นหมดเดี๋ยวเราไม่มีไม่มีบุญสู้กับมารว่างั้น เข้าใจผิด มันทวนกระแส มันไม่เหมือนกับทางโลก ในเรื่องของ นามธรรมในเรื่องของ กระแส บุญกระแสบาปเนี่ย มีแล้วยิ่งให้ไปมากเท่าไหร่นั่นแหละ แต่นี้อยากจะให้มันมีมากต้องทำความดีมากๆเพื่อจะได้มียกให้เขาอยู่เนืองๆอันนี้ ถึงจะถูก งั้นความดีที่ได้ ยกให้กับจิตวิญญาณทั้งหลาย อันจะ มีสิทธิ์มีส่วนในผลบุญนี้ชื่ออะไรบ้างนามสกุลบ้างอะไรบ้าง ชาตินี้หรืออดีตชาติบ้างอันนั้นไม่ต้องกิ่งเกง แม้ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรปีไหน เขาจะรับเอง เขาจะรับเอง และเขาไม่ปฏิเสธหรอก เขาอยากจะได้เขารออยู่ เปรียบเสมือนเรากำลังจะ แจกทาน กำลังจะโปรยทาน อืม เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเหรียญนี้ สำหรับนายก แบงค์นี้สำหรับนางงอ อืม ไม่ใช่ไม่ได้ระบุเลย ไม่ได้ระบุโปรยไปเถอะไม่เหลือ โปรยเท่าไรก็ไม่เหลือ อืม ใครเก็บได้อืมนั่นแหละ อืม แสดงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมาเก็บ เก็บไปได้ก็เป็นของเขาเขามารับไปก็เป็นของเขา ส่วนผีตนใดเปรตตนใดไม่ได้มาใส่ใจในความดีที่เราจะยกให้ อย่าติดใจ ให้สิ่งที่ดีแล้วไม่มารับโอ้ถือว่าเปรตนั้นไม่ได้ใส่ใจในในตัวเองเลยที่อยากจะเอาบุญไปยกระดับ ก็ช่วยไม่ได้ ถึงจะเป็นพ่อเป็นแม่ที่แท้จริงที่ตายไปเรียกให้มาเอาอยู่ในฐานะที่จะเอาไม่ได้มาเอาไปเพลิดเพลินอยู่กับอย่างอื่นก็ช่วยไม่ได้ อืม ช่วยไม่ได้ อย่ากังวล เรามีหน้าที่ให้ให้แล้วให้แล้วด้วยความเต็มอกเต็มใจด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์จากจิตจากใจ จบ จบหน้าที่ของเราแล้ว นะถ้าทำอย่างนี้เขาเรียกมันจะไม่ติด ไม่ติดอยู่ในบุญไม่ติดอยู่ในการอุทิศเอ๊ะได้รับเปล่าก็ไม่รู้ อืมลำบากเปล่าก็ไม่รู้โอ้ เขาก็ตายไปแล้วจากภพจากภูมิเราไปแล้วจริงๆนั้นนะ เราเองต่างหาก เผลอๆเขาตายไปแล้วเขาทำความดีมามากกว่าเราเขาไปเกิดที่สูงส่งกับเราแล้วมีญาติใหม่แล้ว ยังไม่ได้นึกถึงเราเลย อืมเพราะอะไรอ่ะเอาเหมือนกับที่เรามาเกิดเป็นคนไง เรานึกถึงญาติเมื่อเจ็ดชาติแปดชาติที่แล้วบ้างมา เออนึกถึงก็ไม่รู้ว่าใครมันก็หายนึกถึงอ่ะ มันเป็นปัจจุบัน อยู่กับอะไรอืมอ่าเราเป็นปัจจุบันอยู่กับ โลกมนุษย์ มันก็มักจะมีความผูกพันยึดติดอยู่แต่ญาติในปัจจุบันชาติ อืม เช่นกันระบบทั้งหลายทั้งปวง ไปเกิดภูมิไหนก็มีญาติในภูมินั้นภูมินั้นเป็นปัจจุบัน ก็มักจะลืมญาติในชาติเก่าๆเออ เพราะมันนานมาแล้วอย่างเงี้ยนะแต่เรายกให้ เผื่อที่ว่าผู้ใดจะมีสิทธิ์มีส่วน ต้องการผลบุญไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิก็ขอเชิญเนอมารับกันไป ยะถาวารีวหาปุราปาลิปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง